ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า ติ๊กต็อก Channel หนึ่งเก้าแปดสี่ ค่ะ โชว์ผลิตภัณฑ์ที่จะรีวิวไปเลยนะคะ กันแบบไม่กักไม่เกิกเลยนะคะ ให้ดูกันไปเลยนะคะ ว่าวันนี้จะรีวิวรองพื้น SOLA นะคะ ซึ่งบอกเลยว่า เดี๋ยวจะต้องรีวิวกันแบบจัดเต็มตามสไตล์ป้านะคะ เอาแบบเรียวๆกันไปเลยว่ามันจะได้บอ มันจะได้บอนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวป้าจะไปทำการทาที่หน้าให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยนะ อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มา เรามาลองกันนะคะ อืม ทุกคนเดี๋ยวบีบให้ดูเลยนะ อ่ะ ปั๊มหนึ่ง นะคะ รองพื้นก็จะเป็นแบบออกเหลวๆนะคะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะแบบไปได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้คืออาจจะบีบเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะคะ ตอกก็จะค่อยๆลง ครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ ทุกคนเกลี่ยง่ายมาก ทุกคนหอมมาก โอ้โห หอมเกลี่ยง่ายมากๆเลยอะ แล้วก็สิวอะ สี สิว สีมันเหมือนจะแบบว่าสว่างกว่าเบอร์หน้าตอกมา ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังได้อยู่นะ อ่า โอเค โอ้ ทุกคน คือกลิ่นคือแบบหอมมาก กลิ่นดีมากอะนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่ามีโสมดำเนาะ ด้วยความว่าโสมเราก็กลัวบอกว่ามันจะออกแบบกลิ่นแบบ ฉุนๆแรงๆ ปกปิดระดับกลางๆนะคะ เนี่ยกลางๆ แล้วก็ ทุกคนมันเกลี่ยง่าย คือมันเกลี่ยง่าย คือไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกลี่ยง่ายขนาดนี้ แต่มันเกลี่ยง่ายมาก แล้วดูความผิว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันชัดๆ ใช้มือยังเกลี่ยง่ายอ่ะ แล้วใช้แปรงใช้ฟองน้ำไม่ต้องพูดถึงง่ายอยู่แล้วนะคะ อ่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ สมรภูมิรบของป้า ซึ่งมีความแบบ รอยสิวเยอะแยะมากมาย เรามาทากันเลย นะคะ ว่ามันจะปกปิดดีไหมยังไง นะ
จ๋าครึ่งหนึ่ง อือหือ คือมันปกปิดได้แบบเนียน คือมันมันเหมือนเป็นผิว คือมันงานผิว แต่มันก็ปกปิดได้ คือแบบ
คือดี คือดีนะคะ ตัวนี้บอกได้เลย ดูนะ ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน อืม นะคะ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย มาดูข้างหน้าของป้า อันนี้ใช้นะคะ อ่า อันนี้ยังไม่ได้ทา เป็นไงคะ มันดูเป็นแบบผิวเรา ดูไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูไม่หนาเตอะ ดูไม่หนาเตอะ แล้วก็ดูมีงาน เป็นงานผิวมาก เหมือน เหมือนมันกลืนเข้าผิวเราได้อย่างแบบ ได้อย่างแบบเร็วมาก เหมือนมันซึมไปกับผิวแล้ว ซึ่งปกปิดได้ในระดับปานกลางนะคะ คิดว่าน่าจะบิวเพิ่มได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าลองแท็บๆ เนี่ยนะคะ อ่า แท็บๆลงไปตรงนี้คือ คือรอยตรงนี้มันดำจริงๆเนาะ มันเป็นรอยแบบ รอยสิวใหม่อะนะคะ ซึ่งก็บิวเพิ่มได้ในจุดที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากจะปกปิดเพิ่มนะคะ อ่าดูใกล้ๆนะ อันนี้คือยังไม่ได้ ดูดูตรงนี้จะง่ายกว่า คืออันนี้ยังไม่ได้ใช้รองพื้น และอันนี้แบบทารองพื้นไปแล้ว เห็นไหมคะ คือปกปิดแต่ดูไม่ ดูเป็นงานผิวอะดูเป็นผิวอะดูเป็นผิวผิวอะ ทุกคนมาเดี๋ยวมาทาให้มันครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยว่ามันจะยังไงนะ ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในการใช้ชีวิตประจำวันของป้าอีก
ค่ะตอบคะ
แล้วนะคะก็ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนซึ่งดูผลลัพธ์ค่ะแต่งหน้าแล้วคือให้ความเป็นธรรมชาติมากๆแบบมากๆเลยนะคะทุกคนจากที่ลงรองพื้นให้ดูแล้วจะเห็นว่ามันเกลี่ยง่ายนะคะเกลี่ยง่ายมากเลยแล้วก็ดูนะคะพอแต่งหน้าแบบครบแล้วอ่ะมันยิ่งแบบชัดเจนเลยว่าให้ความแบบ ผิวแบบงานผิวธรรมชาติมากๆนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีโสมดำนะที่ทำให้แบบช่วยมีสารทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วที่สำคัญนะคะมี เอส พี เอฟ ด้วยทุกคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เขาแบบการันตีเลยว่าใช้ได้เนาะนะคะเราก็เห็นไหมคะฟินิชมันค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดแล้วนะคะแต่ในส่วนของกันเนี่ยน้ำกันเหงื่อหรือจะเป็นคราบเยิ้มไหมจะมันจะอะไรไหมตอกก็จะไปใช้ชีวิตทั้งวันแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปกันว่าเฮ้ยมันแค่แบบตอนแรกๆหรือเปล่าที่มันดู ตอนนี้คือดูหน้าดีมากเลยนะรู้สึกคันแค้วมากเลยคันแค้วภาษาอีสานก็คือเหมือนเคี้ยวตัวเองมากเลยรู้สึกว่ารู้สึกว่าแบบหน้ามันมันดีอะนะคะแต่ว่ามันจะเป็นคราบไหมนี่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดแต่งไปตอนนี้แล้วก็แบบระหว่างวันเป็นคราบมันก็บ่ได้เด้อนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าระหว่างวันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ไปใช้ชีวิตก่อนนะคะโอเคไปแล้ว
ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีก็มาให้ดูผิวอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้เนาะ เดี๋ยวไปใช้ชีวิตประจำวันก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะจะใส่แมสด้วยดูว่าจะติดแมสมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะไปเร็ว
มาแล้วค่ะทุกคนไปใช้ชีวิตมาแบบทั้งวันแล้วนะคะวันนี้ก็คือแบบว่าใช้ชีวิตทั้งวันแล้วนะคะก็คือตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีโดยประมาณเนาะตอนนี้สองทุ่มแล้วทุกคนนะคะผ่านไปเก้าชั่วโมงเก้าชั่วโมงนะทุกคนเก้าชั่วโมงเลยที่ตอกไม่ได้มีการซับหน้ามันหน้ามันตอกไม่ได้มีการซับหน้ามันเลยแม้แต่นิดเดียวทุกคนเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเราต้องสรุปแบบเข้มข้นให้ถึงที่สุดทดสอบให้ถึงแบบพริกถึงขิงเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะทุกคนโดยรวมนะคะก็คือมีความมันแน่นอนเพราะว่าตอกเป็นคนผิวผสมผิวผสมก็ต้องมีความมันแน่นอนแต่ว่าเป็นมันระดับที่แบบเออนะคะมันเยิ้มจนแบบรู้สึกว่าควบแบบคุมไม่ได้ไหมอะไรยังไงนะคะก็เดี๋ยวจะมาทำการซับกระดาษซับน้ำมันให้ดูเลยซึ่งปกติเราจะใช้สองแผ่นนะถ้าเกินสองแผ่นก็แสดงว่าคุมความมันไม่โอเคนะคะแล้วก็ ในส่วนของนะคะเป็นคราบเยิ้มไหมนะคะให้ดูใกล้ๆเลยว่าค่อนข้างค่อนค่อนข้างค่อนข้างที่จะไม่เป็นคราบนะทุกคนอืมนะคะบอกตรงว่าแบบไม่ได้เป็นคราบสังขยาเยิ้มอะนะคะ อืมโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะนะคะเนี่ยโดยรวมยังแบบ เดี๋ยวป้าตอกส่องกระจกใกล้ๆเนี่ย นะคะก็คือตอนนี้สรุปคือตอนนี้ไม่เป็นสังขยาไม่เป็นคราบ บอกตรงๆว่าไม่เป็นคราบเลยไม่เป็นคราบนะคะไม่มีคราบแต่ว่าเรื่องของที่เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อเนี่ยเราไม่ได้ทดสอบขนาดนั้นแต่ว่าเรามาใช้แบบชีวิตแบบชีวิตจริงอะชีวิตจริงนะคะเราไม่ได้ไปเจอน้ำเจออะไรวันนี้เจอฝนเล็กน้อยมากนะคะก็ไม่ได้หลุดอะไรเนาะเจอฝนเล็กน้อยจริงๆแต่เราคงไม่แบบโอ้เจอฝนขนาดทดสอบขนาดนั้นเพราะเรากลัวเราไม่สบายเราขี้เกียจสระผมอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในส่วนของการซับเอ่อคุมมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็เดี๋ยวจะใช้นี่เลยนะคะนะตอกก็จะนี่เลยนะคะซับหน้ามันให้ดูเลยนะจ๊ะ อืม นะคะ วันนี้ก็แบบไปกินก๋วยจั๊บร้านไม่ติดแอร์นะ เป็นร้านเพิงข้างทางนะ
ข้างหนึ่ง นะคะบอกเลยว่าวันนี้ก็เก้าชั่วโมงเลยนะ คือเอาจริงๆอ่ะ เราก็ไม่ได้แบบว่าจะมาทิ้งความมันขนาดไหนทุกคนอย่ามาทิ้งความมันแบบนี้นะคะไม่โอเคนะคะเรามันจะเสียบุคลิกเนาะอันนี้เป็นการทดสอบทดลองเฉยๆนะคะ อืม อ่าเรียบร้อยแล้วอุ้ยทุกคนพอซับหน้ามันแล้วคือหน้าแบบโอเคมากอ่ะไม่เป็นไรเรามาดูความมันกันก่อนอันนี้ก็อยู่ในระดับที่เป็นความมันปกติของตอกนะคะ เนาะก็ไม่ใช่แบบว่าคุมมันจนเวอร์วังอะไรแต่อย่างที่บอกว่านะคะเราก็ทำการซับมันเอาเด้อเราอย่ามาแบบทิ้งเก้าชั่วโมงแบบนี้อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะคะว่าในเรื่องของการคุมมันนั้นนะคะก็อยู่ในระดับปกติเหมือนรองพื้นทั่วไปนะคะไม่ได้แบบว่าโอ้โห คุมถึงขั้นที่แบบน้ำมันจะออกมาน้อยมากๆขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นระดับปกติเพราะว่าปกติเราก็จะแบบนี้แหละซับหน้ามันสองแผ่นแบบนี้ถ้าเกิดใครเห็นทำการทดสอบนะคะก็โดยประมาณก็จะสองแผ่นแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปเรามาดูกันใกล้ๆกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู เนี่ย พอแบบว่าซับมันเสร็จแล้วทุกคน หน้าคือแบบ ยังแบบทิ้งความเป็นแบบรองพื้นอยู่นะคะยังมีส่วนของรองพื้นอยู่หน้ายังโอเคอยู่นะทุกคนนะคะเนี่ยอันนี้ขนาดเก้าชั่วโมงนะโดยสรุปนะคะในส่วนของรองพื้น SOLA ตัวนี้นะคะที่แบบประทับใจเลยคือการให้งานผิว เกลี่ยง่ายแล้วผิวแบบผิวสวยคือรู้สึกว่าแบบหน้ากระจ่างใสมาระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะคือเนี่ย ไม่เป็นคราบค่ะทุกคน ไม่เป็นคราบเลย คือแบบดีแบบพอแบบมีการซับมันออกก็รู้สึกว่ายังแบบมีรองพื้นติดอยู่ คือไม่หลุดง่ายนะคะ ไม่หลุดง่าย แล้วก็สีไม่ drop ด้วยนะทุกคนดูสิ เนี่ย เก้าชั่วโมงแล้วอะสี เดี๋ยวไปดูต้นคลิปนะ อันนี้แต่อันนี้เป็นแสงแบบแสงนีออนนะ แต่ยังให้แบบงานผิวที่ แบบคล้ายๆแบบ ตอนแรกๆเลย แต่ว่ามันก็จะมีหลุดหน่อยตรงแบบจมูกเนาะนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของแมสนะคะ ทุกคนติดแมสบ้างนะคะ ติดแมสบ้างตรงจมูกตรงนี้เนาะนี่นะคะ แมสตัวนี้มันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอกมันไม่ค่อยแนบเนื้อนะคะ แต่ว่าอ่ะพอใครที่ใช้แบบแมสคล้ายๆตอกแบบเนี้ย ก็จะมีติดแมสนิดเดียวตรงนี้นะคะ เท่านั้นเองนะเพราะว่าพอใส่แบบนี้มันก็จะไม่ค่อยติดแมสเท่าไหร่ นะคะโอเคนะคะ โดยสรุปก็คือประทับใจมากเลยเป็นรองพื้นที่แบบไม่คาดไม่คาดหวังผลขนาดนั้น แต่ได้ผลลัพธ์ที่แบบโอเคเลย แล้วก็หยิบใช้แน่นอนนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงลองไปแบบตำกันดูนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นเหมือนตอกไหมนะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของ TikTok ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย